ส่วนพระรอดพิมพ์เล็กเนี่ย การพิจารณาจริงๆแล้วอ่ะผมว่าพระนี่เล่นไม่ยากเล่นง่ายมากนี่เป็นพระรอดพิมพ์เล็กกุวัดมหาวันนะครับ วิธีการดูนะ คุณพอคุณส่องพระจะต้องส่องรายละเอียดส่วนมากเกศพระรอดนี่นะครับจะไม่ค่อยเหมือนใครเลยสังเกตเกศนะครับ นะฮะ เกศเขาเนี่ยไม่ใช่เป็นเกศที่แบบเกศพระอื่นๆเขาถ้าสังเกตที่เกศพระเนี่ย เกศพระกับใบโพเนี่ยจะไม่ติดกันนะครับเนี่ยชัดเจนมากเลยผมจะขยายให้ดูนะครับ เนี่ยถ้ามาดูห่างๆนะครับมันจะมีมิติของนะครับพระองค์พระเนี่ย นี่คือพระรอดพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กจุดสังเกตง่ายๆถ้าเกิดมีเส้นคอนี่นะครับ เส้นคอเดี๋ยวผมจะเอา โทษนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบอ่า ไม้ ดินสอชี้นะครับ ขอโทษที เนี่ยนะครับถ้าเป็นพิมพ์เล็กในวงการพระก็จะรู้กันเลยพิมพ์เล็กก็จะมีเส้นคอตรงข้างนี้นะครับ เส้นคอเนี่ยก็จะมี เนื้อแตกใต้คางออกมาเนี่ยครับ รูปหน้าพระเนี่ยนะครับสังเกตนะฮะหน้าพระเนี่ยกลมลงมาเนี่ยนะครับก็จะมีเส้นแตกใต้คางอย่างนี้ถ้าเป็นพิมพ์กลางเขาจะมีเส้นคอแต่เดี๋ยวโอกาสหน้ามาดูพิมพ์กลาง เนี่ยครับแล้วก็ข้างหูนี่นะครับจะมีเนื้อเกินข้างหูเนี่ยจะมาติดกับ เนี่ยครับชนปลายปลายใบโพข้างนี่จะมาชนเนื้อข้างหูจะมีเนื้อเกิน ส่วนใหญ่นะครับที่เจอพิมพ์เล็กอันนี้ก็เป็นตำหนิสามจุดแล้วนะครับท่านผู้ชมใครสงสัยไหมครับ อ่าเป็นความรู้นะครับนี่คือพระรอดพิมพ์เล็ก และถ้าสังเกตบัวนี่ครับโพด้านข้างเนี่ยนะครับเขาก็จะมีโพรอบรอบองค์พระเนี่ยนะครับ โพด้านข้างเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแท่งเลยนะครับสังเกตนี่จะเป็นแท่ง นะครับไม่ใช่ผิวเหมือนใบโพทั่วๆไปจะแกะเป็นแบบ คล้ายๆเป็น ออกเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือใบโพด้านข้างนะครับชัดไหมครับ บางทีมือมันมันไหวท่านอาจจะงง เนี่ยครับจุดที่หนึ่งที่เกต ที่สองเส้นแตกใต้คางที่สามมีเนื้อเกินข้างหูที่สี่โพด้านข้างขวาของพระโดยส่วนใหญ่จะเป็นแท่งนะครับ จุดที่ห้านะครับก็จะมีเนื้อเกิน นะครับ ใต้ข้อศอกตรงนี้จะมีเนื้อเกินอีกเนื้อหนึ่งอีกจุดหนึ่งนะครับใต้ศอกนี้มีเส้นน้ำตกจุดที่หกนะครับเส้นน้ำตก ใต้ศอกจะเป็นเส้นคล้ายๆเป็นเส้นแตกเป็นริ้วลงมาจากจากใต้ข้อศอกนี้เลยนะครับ สังเกตดูนะครับแล้วจะมีเส้นแตกนะครับใต้หลังมือเนี่ยครับใต้มือซ้ายเนี่ยนะครับมือซ้ายของพระก็จะมีเส้นแตกออกมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นจุดต่างๆสำคัญทางนั้นนะครับ มาจุดที่ แปดนะครับ จุดที่แปดก็คือ นิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งเราพูดเอาให้ท่านเข้าใจครับนิ้วโป้งพระที่มาประทับที่หัวเข่าเนี่ยนะครับ จะเหมือนมีรอยตัดนะครับ เป็นรอยตัดไม่ใช่เป็นนิ้วโป้งแบบยาวออกมาเหมือนพระอื่นเขานะครับส่วนพระทิพย์ก็จะจะเป็นแท่งยาวอย่างนี้นะครับพระทิพย์ เนี่ยโดยรวมแล้วนะครับคือพระรอดพิมพ์เล็กจุดต่างๆสำคัญทุกจุดนะฮะมี เป็นไงบ้างครับพี่เบิ้มอธิบายถูกหรือเปล่าครับคุณเบิ้มนครพิงค์นะครับ เม้นมาได้เลยนะครับถ้าผิดพลาด <laughs> เอาง่ายๆนะครับใครไม่เข้าใจนะครับก็พยายามดูไลฟ์สดของผมนะครับแล้วก็กดช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับตอนนี้ หนึ่งพัน คนแล้วขอบคุณมากนะครับ คุณเอ๋เจ้าผมนี่คือวิธีการดูพระรอดพระรอดจริงๆแล้วนะครับเล่นไม่ยากโดยสังเกตที่เกศพระเนี่ยนะครับอยู่ที่เกศพระแต่เกศเนี่ยผมว่าการทำก๊อปปี้หรือทำเกทำไม่ได้มันถอดไม่ได้นะฮะสังเกตที่เกศเขาจะคล้ายๆเป็นแบบ มันจะพลิ้วถ้าดูตัวจริงนะครับดูปุ๊บจะรู้เลยว่าเป็นพระรอดอ่าคุณโจ๊กลำพูนครับขอบคุณครับ คุณโจ๊กก็เก่งนะครับเพราะว่าเป็นคนลำพูนคุณเบิ้มก็คุณเชียงใหม่พระรอดแล้วก็จะมาดูด้านข้างดูด้านข้างนี่นะครับ ก็จะมีรอย นะครับรอยคือผิวเขาเนี่ยจะเป็นผิวที่แห้งแล้วเพราะพระหลายร้อยปีนะครับก็จะมีเปลือกผิวไม่ใช่มาแตกมาแยะหรือจากการอบหรือการเผาใหม่เนี่ยก็จะเนื้อดินเนี่ยมันแตกเป็นแยะแบบหนอนชัยไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับแล้วก็รอยครูดต่างๆของการถอดจาก แม่พิมพ์นะฮะก็จะมีรอยครูดเส้นจะคมมากนะครับไม่ใช่เช่นแบบเบอร์หรือเบอร์และคราบกุที่ติดมาก็สำคัญคราบดินนะครับบางคนก็จะดูที่คราบนะครับผมก็จะดูที่พิมพ์ส่วนใหญ่พิมพ์แล้วก็มาพิจารณาที่เนื้อนะครับด้านล่างก็มีรอยนะครับคล้ายๆว่ากดให้ถอดจากแม่พิมพ์นี่ครับบางทีจะมีรอยเป็นรอยนิ้วกดดึงเพื่อดึงพระออกมานะครับเนี่ยจึงจะมีรอยนะครับ นี่ก็ยังมีคราบกุอยู่นะครับที่ที่เห็นนี่ก็เป็นคราบกุเดิมจากขึ้นกุมา รอยครูดต่างๆสำคัญทางนั้นนะครับด้านข้างนี้วันหลังผมจะมาอธิบายด้านข้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญด้านหลังส่วนใหญ่ที่เจอนี่ก็จะเป็นลายนิ้วมือนะฮะ ลายนิ้วมือเพื่อกดให้พระเนี่ย มีความมีความงามหรือว่ากดให้ชัดเจนนะครับที่จะถอดจากพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นการ การกดแพร่พิมพ์เนี่ยแต่ละวัดแต่ละกูจะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นอยุธยาจะเป็นวัดตะไคร้หน้าคุดหรือจะเป็น หน้าฤาษีก็จะมีรูที่ก้นคือเวลากดแล้วใช้งัดออกนะครับนี่ส่วนพระรอดนี่น่าจะกดแล้วก็ใช้ ใช้มือเนี่ยครับดึงออกทางด้านล่างนะครับพระก็จะออกจากแม่พิมพ์มาก็จะเป็นลายนิ้วมือบางองค์ก็จะปิ้นมากเลยนะครับตรงก้นนี้นะครับ